ข่าวแรกครับคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปติดตามนะครับเรื่องเกี่ยวกับภาคการท่องเที่ยวครับเที่ยวไทยฮอตต่อเนื่องติดอันดับ 5 จุดหมายยอดนิยมของนักท่องเที่ยวแบบฉายเดี่ยวด้วยนะครับเขาใช้คำว่า Solo Traveler นะครับทั่วโลกโหวตปี 2025 ครับ เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้กันนะครับนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์นะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านเปิดเผยบอกว่าประเทศไทยเนี่ยได้รับการจัดอันดับเป็นประเทศที่เหมาะแก่การเดินทางไปท่องเที่ยวคนเดียวมากที่สุดอันดับที่ 5 ของโลกนะครับในปี 2025 นี้จากการสำรวจครับโดยแพลตฟอร์มบริการนำเที่ยวแบบส่วนตัวสุดหรูโดยการจัดอันดับนี้เนี่ยอ้างอิงจากผลสำรวจของนักเดินทางที่มีฐานะดีใช้ข้อมูลจากปี 2024 นะครับแล้วก็มีผลสำรวจเนี่ยร่วมกับเว็บไซต์อื่นๆอีกมากมายกับการจัดอันดับในครั้งนี้สะท้อนถึงความนิยมของประเทศไทยในการเป็นแหล่งท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวต่างชาติทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มครอบครัวคู่รักรวมไปถึงกลุ่มนักท่องเที่ยวแบบฉายเดี่ยวนะครับที่เป็นการท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันทั้งนี้เองเนี่ยการเดินทางคนเดียวยังคงเติบโตและก็ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องส่งผลให้เม็ดเงินครับกระจายไปยังเมืองท่องเที่ยวทั่วโลกเลยซึ่งประเทศไทยเนี่ยยังคงเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวที่เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมเลยนะครับด้วยความปลอดภัยวัฒนธรรมที่หลากหลายและความสะดวกสบายในการเดินทางอีกครั้ง
ค่ะ
เขาบอกว่าการท่องเที่ยวเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีเสน่ห์จากการผสมผสานวัฒนธรรมโบราณและก็ความทันสมัยนะครับรวมไปถึงอาหารท้องถิ่นวิถีชีวิตชาวบ้านและการต้อนรับที่อบอุ่นของไทยนะครับหรือว่าคนไทยล้วนเป็นปัจจัยในการดึงดูดนักท่องเที่ยวสายฉายเดี่ยว นอกจากนี้การสำรวจดังกล่าวยังระบุด้วยว่า 76% ของนักท่องเที่ยวที่เคยสำรวจแบบสอบถามระบุครับจะเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศคนเดียวในอีก 3 ปีข้างหน้าซึ่งสะท้อนถึงความต้องการที่เพิ่มขึ้นของคนกลุ่มนี้นะครับ
ซึ่งรัฐบาลนะคะก็ได้มีการมุ่งต่อยอดความสำเร็จจากการจัดอันดับในครั้งนี้ค่ะ ภายใต้ปีแห่งการท่องเที่ยวไทย Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year 2025 มีการเร่งส่งเสริมการท่องเที่ยวคุณภาพ ด้วยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว แล้วก็การคมนาคมขนส่ง รวมไปถึงการพัฒนาการท่องเที่ยวนะคะ ให้มีการรองรับนักท่องเที่ยวที่ฉายเดี่ยวมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่กำลังเติบโต พร้อมกับขยายโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับชุมชนท้องถิ่น แล้วก็ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวไทย ให้ประเทศไทยยังคงมีจุดหมาย แล้วก็มีแรงบันดาลใจที่ทำให้ทุกการเดินทางของนักท่องเที่ยวเนี่ยมาที่ประเทศไทยกันได้ทั่วโลกเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ